I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ วิเคราะห์สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เจาะแผนหงแดงทำศึกแดงเดือด หงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเจอด่านสุดหินในการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์เพราะค่ำคืนนี้มีคิวบุกไปทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สังเวียนข้างโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเป็นเกมที่เลื่อนมาจากเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมโดยกุนซือเจอร์เก้นคล็อปมีเรื่องให้ปวดหัวเกี่ยวกับแนวรับเพราะโอซันกบักมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและไม่พร้อมลงช่วยทีมซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะจัดแนวรับแบบไหนเพื่อที่จะรับมือกับพลังของเกมรุกสุดร้อนแรงและดุดันของปีศาจแดง วันนี้เรามาดูการ สิบเอ็ด ตัวจริงของหงแดงลิเวอร์พูลโดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ This is Anfield นะครับมีสองแผนการเล่นเราไปรับชมกันเลย เริ่มต้นกันที่แผนที่หนึ่งไว้ใจเจ้าหนูรีดวิลเลียมคุมหลัง หลังทำผลงานได้ดีในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สองศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็มีความเป็นไปได้ที่เจอร์เก้นคล็อปจะให้ลีดวิลเลียมปากกำลังดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปียืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับนาธานฟิลิปต่อไปในเกมนี้นะครับโดยจะเล่นในระบบเก่งก็คือ สี่ สาม สาม โดยที่แบ็กซ้ายขวาและผู้รักษาประตูก็เป็นแอนดี้โรเบอร์สันเทนส์อเล็กซานเดอร์อาโนและอาริซุงเบเกอร์เหมือนเดิม ส่วนด้านข้างนั้นนะครับน่าจะเป็นชุดเดิมจากนัดที่แล้วเช่นเดียวกันโดยฟาบิโยจะยืนเป็นกองกลางตัวรับขนาบข้างด้วยจอร์จินโญ่วานิดุมและเตโอโกอาคันโตราที่เพิ่งทำประตูแรกในสีเสื้อหงส์แดงได้แล้วในเกมชนะนักบุญส่วนในแนวรุกนั้นนะครับเจอร์เก้นคล็อปน่าจะตัดสามประสานโมเมดซาลาซาดิโอมาเน่และโรเบโตฟิมิโนลงเล่นพร้อมกันอีกครั้งหลังนัดที่แล้วดีโกโจต้าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนเฟอร์มิโน นี่คือแผนการเล่นที่หนึ่ง ส่วนแผนการเล่นที่สองนะครับถอยฟาบิโยยืนแนวรับและปรับเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อย่างที่บอกกันเอาไว้ในตอนแรกนะครับโดยการที่แมนเชสเตอร์มีเกมรุกที่กำลังท็อปฟอร์มรวดเร็วและจัดจ้านจึงมีโอกาสสูงไม่น้อยที่เจอร์เก้นคล็อปจะเลือกถอยฟาบิโยมาลงช่วยแนวรับโดยแฟนหงแดงก็คงคิดแบบนั้น โดยจะให้ดาวเตะเลือดสัมผัสบราซิลยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับแนทฟิลิปในส่วนของคนอื่นในแดนหลังยังคงเหมือนเดิม ในเมื่อฟาบิโยลงเล่นเป็นกลางหลังเจอร์เก้นคล็อปก็น่าจะปรับแผนมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมิดฟิลด์คู่กลางก็ไม่น่าจะพ้นคู่ของติโก้กับไวนาดุมเพราะมีเจมส์มิลเนอร์และนาบีเกต้าต่างยังไม่พร้อมส่วนแนวรุกถูกบังคับให้จัดแต้มโดยมีซาร่ามาเน่และเฟอร์มิโนเล่นอยู่ข้างหลังโจต้าที่ยืนเป็นหน้าเป้าซึ่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของหงแดงชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่สู้กับแมนเชสเตอร์ได้ดีที่สุดแล้วณเวลานี้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับ ก็รอดูของจริง ในช่วงค่ำคืนนี้ตีสองนะครับ บอสลิเวอร์พูลยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยกเป๊ปเป็นยอดกุนซือ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวแสดงความยินดีกับเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่สามารถพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ผ่านมาตามการรายงานจาก Independence จากผลการแข่งขันในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่สองเปิดบ้านพ่ายกับเลสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสองเมื่อค่ำคืนก่อนทำให้พวกเขามีแต้มห่างจากเรือใบสีฟ้าคู่ปรับร่วมเมืองถึงสิบคะแนนในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกสามนัดซึ่งหมายความว่าทีมของโอเลกุนนาร์ โซลชาไม่มีทางทำแต้มไล่ทันได้แล้ว เป๊ป กัวร์ดิโอลาพาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึงสามครั้งจากสี่ปีหลังสุดซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็บอกว่านี่ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และเชื่อว่าผู้จัดการทีมชาวคาตาลันคือกุนซือที่เก่งที่สุดในโลกในเวลานี้มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากผมขอแสดงความยินดีด้วยผมได้ส่งข้อความไปถึงเป๊ปและอินคายกูดูกันอดีตนักเตะของเจอร์เก้นคล็อปที่ดอร์ทมุนด์ด้วย นี่เป็นปีที่ยากลำบากสำหรับผู้คนทั้งโลกรวมถึงวงการฟุตบอลด้วยและความสำเร็จของพวกเขาในปีนี้ถือว่ามีความโดดเด่นเป็นอย่างมากการคว้าห้าแชมป์ลีกได้ในรอบสิบปีมันถือเป็นเช่นนั้นเสมอเมื่อคุณสามารถผสมผสานเรื่องของการเงินกับความรอบรู้ของฟุตบอลเข้ามาด้วยกัน คุณมีโอกาสที่จะสร้างสิ่งที่พิเศษขึ้นมาและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซิตี้มีผู้เล่นที่น่าทึ่งมากๆและมีผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลกซึ่งนั่นเป็นสูตรสำเร็จที่ลงตัวเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ตำนานปืนโตนะอิฟบิซูมาให้เมินลิเวอร์พูลและเลือกย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นการดีต่ออาชีพการค้าแข้งของเขามากที่สุด อิฟบิซูมานะครับกองกลางตัวเก่งจากสโมสรไบรตันที่ตอนนี้มีความเชื่อมโยงเป็นอย่างมากกับการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ทั้งสองทีมต่างก็กำลังพยายามแย่งลายเซ็นของนักเตะรายนี้แต่ก็มีรายงานออกมาว่าการเลือกย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเขาในอนาคต โดยทางเอียนไรท์นะครับตำนานสโมสรอาร์เซนอลก็ได้ออกมาพูดแนะนำให้อิฟบิซูมา เมินในการย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลและเลือกย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นการดีที่สุดสำหรับอาชีพการค้าแข้งของเขาในอนาคตและมีรายงานว่ากองกลางทีมชาติมาลีรายนี้กำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากไบรตันในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆหลังจากที่ตัวของเขานั้นย้ายมาจากสโมสรลิวเมื่อปี สองพันสิบแปด และลงสนามให้กับทางไบรตันไปมากกว่า หนึ่งร้อย นัดแล้วและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้จนได้รับความสนใจจาก สามสโมสรดังในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลโดยทางเอียนไรท์ก็ได้พูดเรื่องนี้ผ่านรายการ เอฟ ซี Rice House Podcast โดยยกตัวอย่างความคิดเห็นของตัวเองนะครับว่า ถ้าหากณตอนนี้ผมเป็นอิฟบิซูมาตัวของผมนั้นจะเลือกย้ายไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจะเป็นการดีต่ออาชีพการค้าแข้งของตัวผมมากที่สุดนั่นเพราะในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมใน ช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และพวกเขากำลังทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ และจะกลายเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์ในทุกรายการอย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้า ถ้าได้รับการเสริมทัพด้วยตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งอย่างน้อยอีก สอง คนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยตัวของผมเองนะครับมองว่าอีฟ บิซูม่าคือนักเตะที่เหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอย่างมาก และมากกว่าที่จะไปเล่นกับลิเวอร์พูลเสียอีก ดังนั้นผมจึงอยากแนะนำอีฟ บิซูม่านั่นก็คือการที่ตัวของนั้นควรที่จะเมินลิเวอร์พูลและเลือกย้ายมาซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่ออนาคตที่สดใสและความก้าวหน้าในอาชีพการค้าแข่งของตัวเอง นั่นเพราะในการนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหามากมายทั้งเรื่องแผนการเล่น และตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บมากมาย และพวกเขาอาจจะใช้เวลาอีกอย่างน้อย สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว กว่าจะกลับมาเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกครั้งเหมือนกับฤดูกาลที่แล้ว ที่พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จ ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นที่มีอายุเข้าสู่ช่วง สามสิบ ปีหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเวอร์กิล ฟานไดค์ จอร์แดน แฮนเดอร์สัน หรือแม้แต่สามประสานในแดนหน้า ดังนั้นพวกเขาอาจจะต้องกลับมาเตรียมทีมกันใหม่ และหาตัวผู้เล่นใหม่เข้าสู่ทีมอีกครั้ง ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ อาจจะเห็นอีฟ บิซูม่า ถ้าเสียเวลาไปแบบฟรีๆแน่นอน ถ้าหากตัวเขาย้ายไปสู่ลิเวอร์พูลที่กำลังเปลี่ยนแปลงนักเตะ และช่วงเวลานั้นพอดิบพอดีลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์อะไรไม่ได้เลย ก็มีความเป็นไปได้ และผมเองก็ไม่ได้ดูถูกอะไรลิเวอร์พูลนะ แต่การเปลี่ยนแปลงทีมแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลานานในการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันก็เหมือนกับช่วงเวลาที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลใหม่ๆ และต้องใช้เวลาถึง สี่ ปีเต็มกว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้พวกเขาอยู่ในยุคที่เข้าสู่การไล่ล่าแชมป์แล้วนะครับ อีฟ บิซูม่าจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ